กันช่วงนี้เนี่ยเรื่องหนึ่งที่เป็นปัญหาสังคมแล้วก็ถูกพูดถึงกันอย่างต่อเนื่องนั่นก็คือข้าวของราคาแพงทยอยขึ้นราคากันแทบจะทุกรายการเลยนะคะอย่างราคาอาหารสัตว์ที่พุ่งสูงต่อเนื่องตอนนี้กระทบชัดเจนกับผู้บริโภคอย่างเราๆแล้วเพราะว่าไข่ไก่ค่ะอาจจะขอขึ้นราคากันอีกรอบหนึ่งเพราะว่าอย่างที่บอกราคาอาหารสัตว์แพงขึ้นจนจะขาดทุนกันอยู่แล้วถ้าหากว่ายังคงตรึงราคาเกษตรกรเอาไว้ค่ะ นายมาโนช ชูทับทิมนายกสมาคมผู้เลี้ยงไก่ไข่ก็เปิดเผยนะคะว่าเมื่อวันศุกร์ที่ 11 มีนาคมที่ผ่านมาทางสมาคมยื่นขอปรับขึ้นราคาไข่คละหน้าฟาร์มไปที่กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ไปแล้วจากปัจจุบันไข่คละหน้าฟาร์ม จำหน่ายที่3บาท10 สตางค์ต่อฟองอันนี้ก็เป็นราคาที่ขึ้นมาแล้วรอบหนึ่งนะคะแต่การจะขอขึ้นครั้งนี้เดี๋ยวต้องหารือร่วมกันก่อนว่าจะปรับขึ้นเป็นฟองละเท่าไหร่สาเหตุที่ยื่นขอปรับราคาขึ้นก็เนื่องมาจากว่าแบกรับต้นทุนอาหารสัตว์ที่ปรับเพิ่มขึ้นต่อเนื่องรายวันไม่ไหวโดยเฉพาะข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปรับไปถึง13 บาทต่อกิโลกรัมแล้วแล้วก็เริ่มขาดแคลนด้วยของที่สั่งไปก็ได้รับมาน้อยกว่าที่สั่งไปด้วย ต้นทุนไข่ไก่ตอนนี้มาอยู่ที่2บาท94 สตางค์ต่อฟองแล้วค่ะสูงกว่าเมื่อวันที่3มีนาคมตอนนั้นราคาต้นทุนอยู่ที่ฟองละ2บาท90 สตางค์ถ้าหากว่ารัฐยังคงตรึงราคาเอาไว้คนเลี้ยงก็มีแต่ตายอย่างเดียวค่ะตอนนี้ก็เลยแนะนำไปทางเกษตรกรรายย่อยรายเล็กบอกว่าก็ให้ปลดแม่ไก่ไปก่อนเพื่อลดปริมาณการเลี้ยงลงเพื่อให้อยู่รอดค่ะ นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็ได้กล่าวถึงมาตรการควบคุมภายหลังปัญหาราคาสินค้าหลายชนิดปรับตัวสูงขึ้นว่ามาตรการที่กระทรวงพาณิชย์บังคับใช้อยู่ในการตรึงราคาสินค้าสำคัญ 18 หมวดยังสามารถควบคุมราคาสินค้าได้ผลนะคะส่วนการตรวจสอบราคาอาหารสัตว์ที่ส่งผลต่อต้นทุนการผลิตมีการมอบหมายให้กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ไปตรวจสอบข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ตามคลังสินค้าต่างๆว่ากักตุนหรือเปล่าเนื่องจากขณะนี้ข้าวโพดไม่ได้อยู่ในฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วแต่อาจจะค้างอยู่ที่ผู้ประกอบการบางส่วนวันนี้จะทราบผลการตรวจสอบค่ะ
มีข่าวดีมาให้คุณผู้ชมได้ชุ่มชื่นหัวใจกันบ้างนะคะมะนาวตอนนี้กิโลหนึ่งเป็นร้อยค่ะแต่ก็ยังคงมีพื้นที่บางแห่งที่เขาสามารถราคาได้ถูกลงไปกว่าครึ่งนะคะเป็นสวนมะนาวอยู่ที่อำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังค่ะอาจจะเรียกว่าเป็นการสวนกระแสก็ได้ขายกิโลกรัมละ50 บาทโดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ เจ้าของสวนมะนาวในตำบลนาชุมเห็ดอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังเก็บมะนาวพันธุ์สีทองดำส่งให้กับลูกค้าประจำค่ะมีคำสั่งซื้อแต่ละครั้งมากถึง50 กิโลกรัม ทางสวนยังคงยืนยันอยู่ที่กิโลกรัมละ50 บาทไม่ปรับขึ้นนะคะถึงแม้ว่าตอนนี้ราคาในท้องตลาดจะอยู่ที่กิโลกรัมละกว่า100 บาทแล้ว เจ้าของสวนบอกว่ายึดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะเกษตรกรอยู่ได้ร้านค้าก็อยู่ได้ไม่ต้องพึ่งพากลไกตลาดให้มากจนเกินไป
ใช้เป็นปุ๋ยหมักเป็นส่วนมาก และก็น้ำหมักชีวภาพที่อยู่ในถัง คือน้ำหมักผสมกับปลา EM กากน้ำตาลโดยประมาณนี้ แล้วก็ผลของมะนาวที่มันหล่นอย่างเนี้ยหล่นที่ดินเนี่ย แล้วก็เก็บมาใส่ถัง ก็เป็นการตัดตอนเกี่ยวกับเรื่องแมลง พวกแมลงวันตองอะไรที่มันไปวางไข่ในผลของมะนาวเนี่ย ก็จะได้เอามาลงถังแล้วก็เป็นการ จัดการศัตรูพืชไปโดยในตัวด้วย
ผู้ประกอบการร้านอาหารในจังหวัดตรังโดยเฉพาะร้านประเภทติ่มซำยามเช้าซึ่งต้องใช้เชื้อเพลิงก็คือแก๊สหุงต้มในการปรุงอาหารในแต่ละวันค่อนข้างมากนะคะบอกว่าพวกเขาได้รับผลกระทบโดยตรงกรณีที่รัฐบาลจะปรับขึ้นแก๊สหุงต้มวันที่1เมษายนนี้อีกกิโลกรัมละ1บาทต้นทุนก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะอยากจะให้รัฐบาลหามาตรการช่วยเหลือประชาชนให้สามารถดำรงชีพได้ในยุคที่ราคาน้ำมันแพงข้าวของปรับขึ้นอย่างต่อเนื่องรายได้ของประชาชนไม่ได้ปรับขึ้นตามซึ่งเป็นความยากลำบากที่กำลังเผชิญกันในเวลานี้ค่ะ เราคงจะได้ยินทั้งอาหารสัตว์น้ำมันปุ๋ยเคมีต้นทุนต่างๆแพงขึ้นมามากมายนะคะแต่คุณผู้ชมคะมีการคาดการณ์มาจากนักวิชาการสถาบันคลังสมองของชาติประเมินว่าต้นทุนในการทำนาปีนี้ก็คงจะพุ่งไปที่ตันหนึ่ง 8,000 ถึง 9,000 บาทค่ะคงจะทำให้ชาวนาลังเลใจกันอยู่เหมือนกันว่าจะปลูกข้าวนาปรังหรือเปล่านะคะ
ค่ะแต่จริงๆก็มีข่าวดีอยู่บ้างนะคะเพราะว่าราคาข้าวเปลือกเนี่ยมันเริ่มกระเตื้องขึ้นเป็นไปตามราคาของตลาดโลกแต่ขณะเดียวกันเรื่องของการเพาะปลูกในประเทศเนี่ยตอนนี้ต้องพยายามที่จะลดต้นทุนใส่ปุ๋ยให้น้อยลงนะคะแต่ผลที่มันตามมาก็คือปุ๋ยแพงใส่ปุ๋ยน้อยลงก็จริงแต่ผลผลิตมันอาจจะไม่ดีเหมือนที่ผ่านมารายได้ของชาวนาก็ต้องลดลงไปด้วยติดตามจากคุณลัคนาหมานระเด่นค่ะ
สนั่นสังทองเกษตรกรผู้ปลูกผักกวางตุ้งในอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรียังจำเป็นต้องใช้ปุ๋ยเคมีปลูกผัก เพราะเหลือเวลาอีกเพียง10วันเท่านั้นผักแปลงนี้ก็จะสามารถเก็บเกี่ยวไปขายได้ แต่ราคาปุ๋ยที่สูงขึ้นเท่าตัวทำให้ต้องลดปริมาณการใช้ปุ๋ยลงจากเดิมที่เคยใช้กระสอบครึ่งต่อผัก2ร่องวันนี้ต้องลดเหลือเพียงกระสอบเดียวเพื่อประหยัดต้นทุนแม้จะกังวลว่าผลผลิตอาจจะไม่ได้ตามเป้าที่ร่องละ 2,000 กิโลกรัมต่อร่อง ยังไม่รวมปัจจัยการผลิตอื่นๆที่สูงขึ้นเช่นกันไม่ว่าจะเป็นราคาน้ำมันค่ายาปราบศัตรูพืชค่าแรงเมื่อเทียบกับราคาผักที่อยู่ที่กิโลกรัมละ5บาทถือว่าแทบขาดทุน
แพงจัดเลย ก็จากปุ๋ยน้ำตาลลูกละ360 350ตอนนี้ขึ้นมาร่วม900อะ800กว่า2100 ก็16 3ตัว แล้วก็25 77
ค่ะ อันนี้กระสอบหนึ่งตอนนี้คืออยู่ที่ระดับเท่าไหร่บ้าง
ถ้า25 7ตอนนี้1,200
วันนาอ่อนสวัย ชาวนาในอำเภอไทรน้อย เป็นอีกคนที่ยอมรับว่าต้นทุนการผลิตสูงขึ้นมาก แม้จะพยายามลดต้นทุนโดยใช้แรงงานในครัวเรือนบางส่วนทำเอง เช่นฉีดยาหว่านปุ๋ยเพื่อลดค่าแรง แต่ปัจจัยการผลิตที่สูงขึ้นทำให้ต้องลดการใช้ปุ๋ยยูเรีย ซึ่งเป็นปุ๋ยที่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวใช้ และใช้ปุ๋ยอื่นเสริม เนื่องจากราคาถูกกว่า แต่ก็ไม่มั่นใจว่าหากราคาข้าวเปลือกเจ้าขายได้ตันละ 7,000 บาท จะคุ้มกับต้นทุนการผลิตหรือไม่
จากเคยใช้อยู่ที่ยูเรียเนี่ย
ปีที่แล้ว
ยูเรียเนี่ยลูกลาประมาณ500-600ก็กลายขึ้นมาอีก เป็นเท่าอ่ะเป็นอีกเป็น2 เท่ามั้งเนาะ
ลงเท่าตัว
ลงเท่าตัว
ตอนนี้
ก็คิดดูดิจาก500-600 บาทกลายเป็น1,200 1,300
ค่ะ ตอนนี้เนาะ
ใช่
เพราะต้นทุนมันสูงขึ้นเนี่ยเรารับมือหรือว่าเราเตรียมตัวยังไงบ้างพอมันปุ๋ยมันแพงขึ้นเนี่ยเราลดการใช้ปุ๋ยได้ไหมหรือว่าเรา
ใช่ ก็ เราก็ลด
ลดการใช้ปุ๋ย
ก็จากที่เราใช้ยูเรียเยอะ เราก็หันมาใช้ปุ๋ยเม็ด ให้เยอะหน่อยให้เพราะว่าราคาปุ๋ยเม็ดอะ ถูกกว่า
เจ้าของร้านขายปุ๋ยคนนี้ให้ข้อมูลว่าราคาปุ๋ยที่ปรับตัวสูงขึ้นทำให้ปุ๋ยบางสูตรเริ่มขาดตลาด ขณะเดียวกันก็พบว่าพฤติกรรมการซื้อปุ๋ยของเกษตรกรก็ลดลงด้วย
ณตอนนี้ยังครับ เพราะว่าแต่ตอนนี้ปุ๋ยมันแพงมาตั้งนานแล้วนะ แต่ว่า มันต้อง แพงกว่านี้อีกแน่ถ้ารัสเซียเพราะรัสเซียเขาเป็นประเทศที่ ส่งออกปุ๋ยรายใหญ่ นะน่าจะแพงกว่า นะร้านค้ากลัวแพงกลัวจะไม่มีของขายด้วยตามขาดตลาดอีก
นักวิชาการอาวุโสสถาบันคลังสมองของชาติระบุว่า ปีนี้เกษตรกรเผชิญกับราคาปุ๋ยยูเรียที่เพิ่มขึ้น 2.6 เท่า และราคาน้ำมันดีเซลเพิ่มจากลิตรละ 26 เป็น 30 บาท ไม่นับรวมปัจจัยด้านอื่นๆ เช่นค่าแรง ยาปราบศัตรูพืช จากการศึกษาในปี 2564 พบว่าต้นทุนการผลิตข้าวต่อตันอยู่ที่
น่าจะ พอได้
7,500 บาท แต่ปีนี้อาจเพิ่มเป็นตันละ 8,000-9,000 บาท ขณะที่ราคาข้าวเปลือกเจ้าความชื้น 15% อยู่ที่ตันละ 8,000 ถึง 8,200 บาทเท่านั้น ทำให้เกษตรกรอาจจะต้องตัดสินใจว่าจะปลูกข้าวต่อไปหรือไม่
เกษตรกรก็จะต้องมีความรู้ในเรื่องของการ จัดการธาตุอาหารในดินก่อนก็คือหนึ่งก็คือตรวจดูว่าธาตุในดินเนี่ยของตัวเองเนี่ยมันขาดอะไรแล้วก็ใช้ปุ๋ยเนี่ยให้มันตรงกับ สิ่งที่ตัวเองขาดเราไม่ใช้ของโหลเหมือนกับซื้อมาแล้วก็เอามาใส่โดยที่ไม่ได้รู้ว่าในพื้นที่เราเนี่ยมันขาดปุ๋ยอะไรเพราะว่าปุ๋ยมันแพงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเกษตรกรขั้นแรกเลยเนี่ยต้องรู้จักวิธีการจัดการไร่นาแล้วล่ะ
สมาคมการค้าปุ๋ยและธุรกิจการเกษตรไทยระบุว่าราคาปุ๋ยยูเรียเพิ่มจากตันละ 330 ดอลลาร์สหรัฐต่อตันในเดือนมกราคม 2564 เป็น 770 ดอลลาร์สหรัฐต่อตันในเดือนมกราคมปี 2565 และส่งผลให้ราคาขายปลีกปรับขึ้นตามไปด้วย โดยปุ๋ยยูเรียจากกระสอบละ 680 บาท เป็น 1,250 บาท ปุ๋ยสูตร 16-20-0 จาก 590 บาท เป็น 980 บาทต่อกระสอบ รวมทั้งปุ๋ยสูตรอื่นๆ ปรับตามไปด้วย ลัคนาหมันระเด่น ไทยPBS รายงาน
นับจากนี้ไปมีแต่จะขึ้นนะคะ ราคาพลังงานมีหลายรายการที่จะกระทบต่อเนื่องกันไปเป็นลูกโซ่ก๊าซหุงต้มอยู่ในกลุ่มพลังงานด้วยค่ะ 1 เมษายนนี้ปรับขึ้นแน่นอนแล้ว ค่าไฟฟ้าผันแปรอัตโนมัติหรือ FT ก็จะปรับขึ้นในเดือนพฤษภาคมค่ะ
น้ำมันก็ยังคงขึ้นอยู่เรื่อยๆนะคะ แต่ว่าสำหรับดีเซลก็ยังคงตรึงไว้ที่ลิตรละ 30 บาท แต่คาดการณ์ว่าอาจจะทำได้ต่อเนื่องไปถึงแค่กลางเดือนเมษายนนี้ ตอนนี้มีการเตรียมมาตรการรองรับราคาดีเซลที่พุ่งสูงกันอย่างต่อเนื่องนะคะ อาจจะปรับสูตรผสมไบโอดีเซลค่ะ ราคาน้ำมันปรับขึ้นสูงสุดในรอบ 14 ปีค่ะ กระทรวงพลังงานประเมินว่าถ้าราคาน้ำมันดิบดูไบอยู่ที่ประมาณ 115 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล น้ำมันดีเซลสำเร็จรูปอยู่ที่ 150 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล จะทำให้การตรึงราคาดีเซลอยู่ที่ลิตรละ 30 บาทนั้นทำได้ถึงกลางเดือนเมษายนหรือว่าต้นเดือนพฤษภาคมเท่านั้นค่ะ
ถ้าราคาดีเซลอยู่ประมาณสัก100เนี่ย100 เหรียญซึ่งวันนี้ไม่ได้นะมันก็พฤษภา แต่ถ้ามัน150มันก็ต้องก่อนพฤษภา เอาเป็นว่า worst case เนี่ยผมคิดว่า ภายในกลางสงกรานต์เนี่ยนะครับ ภายในกลางสงกรานต์น่าจะพอจะที่เรียกว่าประคองกันได้
นอกจากการตรึงราคาดีเซลต่อเนื่องแล้ว กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานยังอยู่ระหว่างการหารือกับกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ค่ะ เพื่อพิจารณาสัดส่วนสูตรผสมไบโอดีเซล B100 ในดีเซล ปัจจุบันผสมอยู่ 5% สำหรับจำหน่ายดีเซล B5 เกรดเดียว เมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ถึง 31 มีนาคม โดยจะพิจารณาว่าจะคงมาตรการดังกล่าวต่อไป หรือว่าจะปรับสัดส่วนอย่างไรจากข้อมูลพบว่าโรงสกัดน้ำมันปาล์มดิบหรือว่า CPO มีการส่งออกมากขึ้นหลังราคาตลาดโลกสูงจึงน่าเป็นห่วงค่ะ เพราะว่าต้องบริหารระหว่างน้ำมันพืชเพื่อการบริโภคและน้ำมันปาล์มเพื่อเชื้อเพลิงชีวภาพ โดยรัฐต้องให้ความสำคัญกับน้ำมันปาล์มเพื่อการบริโภคก่อน ส่วนความเห็นของโรงงานสกัดน้ำมันปาล์มดิบมองว่าการบริหารสต็อกของภาครัฐช่วงไหนสต็อกต่ำควรจะลดปริมาณส่วนผสมไบโอดีเซลลงชั่วคราวเพื่อให้น้ำมันอาหารไม่ขาดแคลน และหากจะลดต้นทุนผลิตไบโอดีเซลควรจะเป็นศูนย์ชั่วคราว ซึ่งจะช่วยลดราคาดีเซลลงได้ 1 บาทต่อลิตร ส่วนราคาก๊าซหุงต้มหรือว่า LPG จะปรับเพิ่มกิโลกรัมละ 1 บาทตั้งแต่ 1 เมษายนนี้ หรือว่าถัง 15 กิโลกรัมไม่รวมค่าขนส่ง จะปรับจาก 318 บาทเป็น 333 บาท จากที่ตรึงราคาไว้เป็นเวลานานค่ะ ก๊าซ LPG ได้รับการอุดหนุนมาตั้งแต่เริ่มมีการแพร่ระบาดของโควิด -19 จากราคาตลาดโลกเฉลี่ย 400 ดอลลาร์สหรัฐต่อตัน ตอนนี้เพิ่มเป็น 2 เท่าแล้วนะคะ ดังนั้นก็ต้องปรับขึ้นเพื่อเป็นการสะท้อนต้นทุน ไม่ให้เกิดส่วนต่างจนทำให้เกิดการลักลอบนำส่งออกโดยผิดกฎหมายค่ะ